วันนี้จะมาเล่าเรื่องสั้นๆ เส้นทางการทำแบรนด์ของหมูแอม เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลย เป็นนักศึกษาปกติคนธรรมดาทั่วไป เด็กที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยแม่ก็มีเหตุจำเป็นที่ต้องดูแลคุณตาก็ไม่พอสำหรับในการส่งเรียนไม่ค่อยบอกนะคะ
แต่ เงิน แม่ก็
ว่ามีเงินหรือไม่มีเงินเราเคยได้แต่ได้น้อยลง
แต่ แต่
ก็เลยตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ค่ะหมูแอมเป็นเด็กเสิร์ฟตัวเองเรียนงานเด็กเสิร์ฟสองปีได้รับปริญญาหมูแอมจบนิติศาสตร์นะคะ
เรา ใช่ ส่ง ทำ จน
เรียนจบแล้วก็หางานทำค่ะที่รองานทำหมูแอมก็มาขายของขายของให้น้องพลทหารให้ญาติน้องพลทหารที่มาเยี่ยมญาติทำหมดทุกอย่างค่ะขายหมูปิ้งด้วย
ระหว่าง ให้
สอบไปด้วยสอบทุกที่ค่ะมาติดหน่วยใกล้บ้านแสดงความยินดีค่ะก็มาทำงานได้ปีถึงสองปีหมูแอมก็เล่น
สอบ จน แม่ก็มา แล้ว
TikTok ติดตามหมูแอมตั้งแต่แรกมาหน่อยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของหนูน่าจะเยอะมากๆทำงานได้สักพักมีผู้บ่าวมาขอค่ะ
ทำ ก็
ก็คือหมูเท่นั่นเอง หมูเท่มาขอหมูแอมอีกไม่กี่เดือน เราก็แต่งงานกันค่ะข่าวลือเยอะแยะมากมาย
มี
ว่าหมูแอมท้องหรือเปล่าทำไมรีบแต่งงานจัง เพราะว่าช่วงนั้นรู้จักเริ่มเยอะแล้วค่ะว่าแต่งงานไปแล้วจะเล่น
คน บอก แต่
TikTok ยังสวยเหมือนเดิมจะยังน่ารักเหมือนเดิมไหมบอกว่าหมูแอมไม่สนใจหรอกค่ะอยู่กับคนที่เรารักแล้ว
แต่ อยากจะ ว่าเราอยู่
พอแต่งงานเสร็จแล้วเราก็เก็บเงินค่ะเก็บเงินทั้งสองคน
ทำงาน ขาย
ทั้งเครื่องหมายทหารรองในทหารขายทุกอย่างเลยค่ะที่ได้ตังค์ก็ทำแบรนด์เสื้อรองในเป็นของตัวเองค่ะเป็น
เสื้อ แล้ว ขาย
เอฟ ซี ตัวยง
น่า
จะเคยซื้อเสื้ออาร์มี่รุ่นแรกของแอมนะคะขายดีมากคิดว่าทุกคนจะชอบขายได้เงินก้อนแรกดีใจทั้งสองคนเลยค่ะขายเสื้อไม่พอนะคะต้องหารายได้เสริมอีกหนึ่งทาง
ขาย ไม่คิด เรา เรา ต้อง ก็
คือขายปลาหมึกค่ะโอ้น้องพลทหารรุ่นพี่รุ่นน้องมาอุดหนุนเต็มเลยค่ะขายปลาหมึกขายเสื้อรองในปีเกือบสองปีเลยนะคะขายดีมากวันละพันสองพันก็ดีใจมากแล้วค่ะปลาหมึกขายเสื้อรองในไม่พอนะคะ
โอ้โห เรา ขาย ได้ ขาย
ก็หารายได้เสริมค่ะ ทอดไก่ทอดเกี๊ยวทำอาหารกล่องทุกอย่างที่ได้ตังค์ของกับหมูเท่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ทำ ขาย
หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำเพจทำคลิปคนก็เริ่มรู้จักหมูเท่ขึ้นมา ไม่รู้ว่าเป็นจังหวะชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนซีชอบหมูเท่มากๆเลย
เอฟ
บอกว่าหมูแอมกับหมูเท่น่ารักด้วยกันแล้วตลกดีเราสองคนก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะงานรีวิว
เรา งาน งาน
YouTube เราได้โล่เงินมาด้วยค่ะทุกคนเราเริ่มมีเงินแล้วนะคะ
เรา
นิดนึงเลยทำออฟฟิศค่ะ
ก็เลย
อันนี้เป็นออฟฟิศไม้
เรา
ตั้งใจทำมากๆแล้วก็เริ่มหาเงินต่อค่ะค่อยทำคลิปไปเรื่อยๆก็ไม่ค่อยมีคนดู
แล้ว ค่อย ตอนแรก
หลังๆมีคนดูเยอะมาก มีคนสนใจเยอะมากค่ะ งานรีวิวก็เข้ามาเรื่อยๆสปอนเซอร์ก็เข้ามาเรื่อยๆคนดีใจมากนั้นขายทั้งปลาหมึกขายทั้งเสื้อ
งาน สอง ตอน งาน
รีวิวทำคลิปยูทูบเบอร์
งาน ตั้งใจ
หาเงินเพื่อมาทำออฟฟิศหลังนี้เลยค่ะก็เป็นหลังเล็กๆค่ะ
หลังนี้ก็
ที่เราภูมิใจมากๆ เป็นออฟฟิศไม้ที่หมูเท่ออกแบบ อาจจะเล็กไปหน่อยภูมิใจที่สุดหลังจากนั้นเราก็มีโอกาสเจอกับเจ้าของโรงงานค่ะทนายเก่งกับพี่ปุ๊กกี้นั่นเองหมูแอมก็เลยตั้งใจทำแบรนด์สินค้า
แต่ หลัง ได้เจอ พี่
คือบูสเตอร์เร่งผิวขาวค่ะครั้งแรกจำได้เลยทุกคน
ใช้
หกร้อย กว่าบ้านใจมากลูกค้าซื้อตอนแรกอาจจะเป็นเพราะว่า
ดีใจ ที่
เอฟซีชอบหมูแอมอยู่แล้ว
เพราะว่า
ก็เลยสั่งซื้อจากนั้นลูกค้าประจำเริ่มเยอะขึ้นค่ะทุกคนออเดอร์เริ่มเป็นพันสองพันน้ำตานี่ไหลเลยค่ะทุกคน
หลัง ออ
พูดไม่ออกภูมิใจมันดีใจ
มัน
ว่าการใช้บูสเตอร์โสมอาบูตินของหมูแอมมันเห็นผลได้ขนาดนี้ลูกค้ากลับมารีวิวให้หมูแอมเยอะมากหมูแอมได้ปรับสูตรบูสเตอร์อันนี้สามรอบแล้วนะคะตัวนี้เป็นเนื้อครีมที่หมูแอมขายทุกวัน
แล้วลูก ตัว
ซึมไวมาก ใครดำแดดดำกรรมพันธุ์ขาวขึ้นแน่นอนค่ะ
ขาว
ใครเคยลองใช้อยู่ใต้คลิปให้หน่อยนะคะแอมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าบ้างทางเราจะได้ปรับสูตรให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมค่ะของหมูแอมหมูเท่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆแน่นอน
รีวิว ว่า แบรนด์
นี่แหละค่ะ ผิวที่ได้ในการใช้บูสเตอร์
แต่
ก่อนไม่เคยกล้าถ่ายกล้องสดเลยตอนนี้ขอให้มาเถอะถ้าผิวดี
ตอน ถ้า
มีชัยไปกว่าครึ่ง ใครอยากผิวขาวเรียบเนียนใสอยากออร่า
อยาก
แนะนำลองใช้บูสเตอร์หมูแอมนะคะ